ความรู้สึกที่ฉันส่งไปมีทั้งหมด 16 ความรู้สึก ความรู้สึกแรกคือ ความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัว ความรู้สึกถึงช่วงเวลาที่จวนเจียนจะปะทุ ช่วงเวลาสุดท้ายแห่งหายนะครั้งใหญ่ ช่วงเวลาแห่งความเสื่อมครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรู้สึกของการรอดูความเจ็บปวด ความรู้สึกนี้จึงส่งผลให้พระเจ้าประเสนทิโกศลฝันว่า ที่ลานหน้าพระราชวังของพระองค์ มีโคตัวใหญ่สีดำทะมึน4ตัว แต่ละตัวส่งเสียงคำรามอย่างเกรี้ยวกราด และกำลังตั้งท่าจะวิ่งชนกันจากทั้ง4ทิศ ผู้คนต่างมาเฝ้ารอดูการชนกันของโคทั้ง4ตัวนี้ แต่มันก็ยังไม่ชนกันสักที ท่านต้องการจะสื่อสารเรื่องอะไรล่ะครับ ผมถาม ฉันต้องการให้เขารู้ถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นอนาคต อีก 2,500 ปีข้างหน้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาณปัจจุบันของเธอ อย่างที่ฉันบอกเธอไปแล้วว่า มันคือรอยต่อที่สำคัญที่สุดของจักรวาล มันคือช่วงเวลาที่จวนเจียนจะเกิดความหายนะครั้งใหญ่ โคที่กาดเกี้ยวทั้ง4ตัวนั้นหมายถึง ความไม่รู้ของมนุษย์โลกแบบรอบด้าน ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร มาจากไหน มาทำไม และจะกลับไปที่ที่ตัวเองจากมานั้นอย่างไร มันหมายถึงความเสื่อมแบบรอบด้านตั้งแต่สังคม สิ่งแวดล้อม สุขภาพ และศีลธรรม มันหมายถึงภาพของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นแบบรอบทิศ ทั้งทางภาคพื้นดินที่มีการยุบตัว เคลื่อนตัว และยกตัว ทางภาคพื้นน้ำมหาสมุทร มีทั้งระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น เกิดคลื่นยักษ์เกิดการกัดเซาะพังทลาย ทางภาคพื้นอากาศก็จะเกิดพายุหมุน สภาวะฝุ่นละออง คลื่นความร้อน ความเย็นที่วิปริตแปรปรวนอย่างสุดขั้ว ส่วนด้านที่ร้ายแรงที่สุดคือ ภัยจากใต้พื้นพิภพที่เป็นมหันตภัยจากไฟบรรลัยกัลป์ ที่พร้อมจะหลอมละลายทุกอย่าง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะสร้างจากวัตถุที่แข็งแรงขนาดไหน มันจะทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นเถ้าธุลี กลายเป็นธาตุดั้งเดิมของมันได้ภายในพริบตา และสุดท้ายวัวที่เกี้ยวกาดทั้ง4ตัวนี้หมายถึง ความมืดบอดทางปัญญาที่ส่งผลต่อมนุษย์เองแบบรอบด้าน ทั้งเรื่องของสารพิษ สารเคมี ขยะเทคโนโลยี มลภาวะที่มันจะย้อนกลับมาทำลายตัวเอง เรื่องของความขัดแย้งที่เกิดจากจิตใจที่ตกต่ำ สงคราม การแย่งชิง การเข่นฆ่าทำลายเผ่าพันธุ์กันเอง เรื่องของความโลภ เอารัดเอาเปรียบ มีความเหลื่อมล้ำแบบสุดขั้ว จนทำให้เกิดความลำบากยากเข็ญไปทั่วทุกหย่อมหญ้า เรื่องของความตกต่ำทรุดโทรมทางจิตใจ ไร้ซึ่งความสุข มีแต่ความกดดันวิตกกังวล จนกลายเป็นโรคร้ายที่กัดกินทั้งร่างกาย และจิตวิญญาณของตัวเอง การที่โคทั้งสี่ยังไม่ชนกันนั้นหมายถึง สถานการณ์นี้มันกำลังรออะไรบางอย่าง รอใครสักคนที่จะมาพิพากษาว่า เหตุการณ์นับจากนี้จะเป็นอย่างไร แล้วภาพความรู้สึกที่เหลือล่ะครับ คืออะไร ผมถามต่อ ภาพที่เหลือทั้งหมดคือส่วนขยายของภาพที่หนึ่งซึ่งเป็นความรู้สึกที่บ่งบอกถึงความวิปริตแปรปรวนของสังคมโลกในอนาคตด้านต่างๆ ได้แก่ภาพของม้าที่มีสองปาก ภาพของต้นไม้ที่สูงเพียงแค่คืบ แต่กลับผลิดอกออกผลเต็มต้น ภาพของเจ้าของเกวียนที่พยายามจะใช้โคแรกรุ่นมาเทียม แต่มันกลับสะบัดหนีไม่ยอมลาก ภาพของแม่โคใหญ่ดูดนมจากเต้าของลูกโคน้อย ภาพของบุรุษหนึ่ง นั่งถักเชือกที่ทำจากเถาวัลย์อยู่บนโต๊ะ แต่ใต้โต๊ะกลับมีหมาจิ้งจอกคอยกัดกินเชือกนั้นอยู่ ภาพของเศรษฐีนำถาดทองคำไปรองรับอุจจาระปัสสาวะ ให้กับหมาป่า ภาพของสระน้ำขนาดใหญ่ที่มีฝูงสัตว์ลงไปกินน้ำ แต่แทนที่บริเวณที่สัตว์ลงไปกินน้ำจะขุ่น มันกลับใสสะอาด ผิดกับตรงกลางสระที่ควรจะใสสะอาด มันกลับขุ่นข้น ภาพของมหาชนพากันตักน้ำใส่ตุ่ม ที่เต็มแล้วเต็มอีกจนล้น แต่กลับไม่ใส่น้ำในตุ่มที่ว่างเปล่า ภาพของฝูงแกะพากันรุมถึงกัดกินเนื้อพญาเสือโคร่ง ภาพของฝูงเขียดพากันไล่ล่ากัดกินเนื้องูเห่า ภาพของฝูงหงส์ทองพากันคุ้ยเขี่ยหากินตามพื้นดิน โดยมีอีกาตัวหนึ่งเกาะบนกิ่งไม้ ที่อยู่เหนือหงส์ทองเหล่านั้น ภาพของผลน้ำเต้าแห้งจมน้ำ ภาพของหินก้อนใหญ่กับรอยน้ำ ภาพของผู้คนพากันเอาไม้แก่นจันทร์ที่มีราคาแพง ไปแลกกับเถาวัลย์เน่าๆ ภาพของหม้อข้าวที่หุงออกมาแล้ว มีทั้งข้าวดิบ ข้าวแฉะ และข้าวที่สุกพอดี แล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลตีความหมายที่ท่านส่งไปนี้ได้หรือเปล่าครับ ผมถาม ไม่ได้หรอก ท่านโพเชตอบ อ้าว ถ้าไม่ได้อย่างนี้จะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ผมถาม โดยปกติเมื่อพระราชามีความฝันแปลกๆ โดยเฉพาะความฝันที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ พระองค์ก็จะเรียกโหรหลวง ซึ่งก็คือพราหมณ์ที่มีวิชาด้านโหราศาสตร์มาเข้าเฝ้า เพื่อทำนายและตีความหมาย แล้วพราหมณ์เหล่านั้นทำนายได้ไหมครับ ผมถาม ไม่ได้ เพราะพราหมณ์พวกนี้ไม่เข้าใจเรื่องภาษาของจิตวิญญาณ หรือภาษาความรู้สึก นอกจากไม่เข้าใจแล้ว เขายังใช้จิตสำนึกที่หนาแน่นไปด้วยความเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว และพวกพ้อง มุ่งแต่ลาภยศสรรเสริญ ไม่มีทางที่พราหมณ์พวกนี้จะสามารถอธิบายความหมายได้ นอกจากจะทำนายไม่ถูกแล้ว เขายังสร้างความหวาดกลัว และวิตกกังวล เพื่อจะต้องพึ่งพาพิธีกรรมของพวกเขาต่อไปอีก โดยเขาได้บอกกับพระเจ้าประเสนทิโกศลว่า ความฝันนี้คือรางร้ายที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์ ซึ่งเวลานั้นสภาพบ้านเมืองเพิ่งจะผ่านความบอบช้ำจากโรคระบาดและภัยแล้งมาหมาดๆจึงสร้างความตระหนกให้กับพระองค์มากขึ้นไปอีก พวกเขาแนะนำให้พระองค์ทำการบวงสรวงทวยเทพครั้งใหญ่ เพื่อแก้ไขเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ด้วยการประกอบพิธีบูชายัญ โดยใช้สัตว์ปีก สัตว์บกสี่เท้าขนาดใหญ่ สัตว์น้ำ และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจำนวนมาก จากนั้นจึงเกิดความโกลาหลเป็นการใหญ่ เพราะต้องตามหาสัตว์พวกนั้นในช่วงเวลาที่ข้าวยากหมากแพง ซึ่งสัตว์จำพวกเป็ดไก่โคกระบือก็หายาก ถ้าต้องการหาจริงๆก็ต้องออกนอกเมืองไปขอซื้อจากชาวบ้านที่ห่างไกล หรือสั่งซื้อจากเมืองอื่นที่ไม่ประสบภัย ซึ่งแน่นอนว่าเวลานั้นเมืองที่ไม่ประสบภัยแทบจะไม่มีเลย พระองค์จึงเรียกประชุมเสนาบดีทั้งหมดเป็นการเร่งด่วน ขณะที่กำลังมีการประชุมหารือเพื่อแก้ปัญหากันอยู่นั้น พระนางมาริกาเทวี พระมเหสี ซึ่งรับรู้ความรู้สึกของพระสวามี จึงเข้าไปถามพระเจ้าประเสนทิโกศล ด้วยความห่วงใยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมพระองค์จึงดูเคร่งเครียด และภายนอกวังก็ดูวุ่นวายกันไปหมด พระเจ้าประเสนทิโกศลจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พระนางมาริกาได้ยินดังนั้น จึงท้วงพระสวามีว่า ทำไมพระองค์ไม่ไปปรึกษาพระพุทธเจ้า ผู้ซึ่งเป็นยิ่งกว่ามหาพราหมณ์ก่อน เมื่อได้ยินดังนั้น พระองค์จึงรีบเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทันที การเสด็จไปหาพระพุทธเจ้าในครั้งนั้น พระองค์จะต้องไปหาที่วัดแห่งใหม่ ที่นางวิสาขาสร้างถวาย วัดนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของกรุงสาวัตถี วัดแห่งนี้มีชื่อว่าบุปผาราม เพราะที่นี่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ โดยเฉพาะดอกเอื้องหรือดอกกล้วยไม้ ซึ่งเป็นดำริของผู้ที่บริจาคทรัพย์ในการสร้าง ท่านครับ ผมขอแทรกหน่อยนะครับ วัดบุปผารามปัจจุบันอยู่ตรงไหนครับ ผมถาม สถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากกรุงสาวัตถี หรือจุดที่เป็นจังหวัดแพร่ในปัจจุบัน ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ราว10 กิโลเมตร ที่นั่นมีเขาลูกเล็กๆก่อนที่จะถึงเทือกเขาใหญ่ ซึ่งสมัยนั้นพื้นที่แห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ที่ห่างไกล มีลักษณะเป็นชายป่า มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ เวลาเดินทางไปจะต้องผ่านทุ่งนาของชาวบ้าน ไม่มีถนนที่เป็นกิจจลักษณะ แต่เมื่อมาถึงก็จะพบกับสภาพแวดล้อมที่สวยสดงดงาม ราวกับสวงสวรรค์ณบริเวณทางขึ้นเขา ตลอดจนบริเวณวัดโดยรอบ ได้ถูกรังสรรค์ด้วยพันไม้ดอกนานาชนิด ทั้งยืนต้นและล้มลุก โดยเฉพาะดอกไม้ตระกูลเอื้องหรือกล้วยไม้ ซึ่งแต่เดิมภาษาท้องถิ่นเรียกดอกไม้ตระกูลเอื้องนี้ว่า แห่น เวลาที่ชาวบ้านเรียกวัดแห่งนี้เขาจะไม่เรียกชื่อที่ถูกตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ เพราะคำว่าบุปผาเป็นภาษาทางการ เขาจะเรียกชื่อตามสิ่งที่เขาเห็น หรือสัมผัส ดังนั้นชาวบ้านจึงเรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดช่อแห้น ซึ่งหมายถึงวัดที่มีช่อกล้วยไม้มาก กาลเวลาผ่านไปราว600 ปี คำว่าแห้นกลายเป็นคำแสลงที่มีความหมายในทางไม่ดี เช่นผู้หญิงที่ร่านผู้ชาย จึงมีการเรียกให้เพี้ยนเสียงเล็กน้อย กลายเป็นช่อแฮ อ๋อ วัดบุพารามคือวัดพระธาตุช่อแฮนั่นเองเหรอครับ ผมอุทาน ใช่แล้ว ในช่วงบั้นปลายชีวิตส่วนใหญ่พระพุทธเจ้ามักมาประทับที่วัดแห่งนี้มากกว่าที่วัดเชตวัน เพราะอยู่บนที่สูง มีทัศนียภาพสวยงาม เวลาพระองค์อยู่ที่นั่น สามารถมองเห็นเมืองสาวัตถีได้จากระยะไกล ท่านครับผมเริ่มอยากรู้แล้วสิว่าพระพุทธเจ้าจะตีความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าอย่างไร เช่นภาพของม้าที่มีสองปากนั้น ผมนึกอย่างไรก็นึกไม่ออกว่ามันหมายความว่าอะไร ผมถาม ได้สิ ที่จริงในวันนั้นเธอเองก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย หลังจากที่ท่านภาวรีเสียชีวิต เธอก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองสาวัตถี ก่อนที่เธอจะไปพำนักอยู่ที่เมืองเซี่ยว ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองลำพูนในปัจจุบัน ในช่วงก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานไม่นาน แต่เวลานั้นเธอได้พำนักอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหาร เพื่อทำหน้าที่สอนหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ตามแนวทางของพระพุทธเจ้า เพื่อแบ่งเบาภาระของพระองค์ที่เริ่มชราภาพ และวันนั้นเธอได้เดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ณ วัดบุพารามตั้งแต่เช้า เพื่อสนทนากับพระองค์อยู่พอดี ท่านโพเชอธิบาย ดูก่อนมหาบพิตร เหตุใดท่านถึงเสด็จมาหาตถาคตแบบมิได้มีหมายกำหนดการล่วงหน้าเช่นนี้ มีเรื่องอันใดร้อนใจหรือ พระพุทธเจ้ากล่าวทักทาย พระเจ้าปเสนทิโกศล หลังจากที่ทั้งคณะเข้ามานั่งในศาลาที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตก